สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ ลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะ ใน EP 7 จะพูดเร็วแล้วก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ วันนี้จะมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ คือ หน้าแรกนะคะที่เราเข้าไปในเว็บของรัฐบาลแล้วนะคะเว็บลงทะเบียนคนละครึ่งแล้วนะคะ แถบสีเหลืองหน้าแรกนะคะ เขาจะเขียนว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์ รู้สึกจะเขียนอย่างนั้นนะคะ หน้าต่อไป มันจะเป็นแถบสีแดง เขาจะเขียนว่าสำหรับประชาชนเพราะว่าหน้านี้มันจะมีสำหรับร้านค้าแล้วก็สำหรับประชาชนแล้วก็ กดสำหรับประชาชนนะคะ ทีนี้ ตอนเรารอ OTP ก็ มันแล้วแต่ นะคะ บางคนก็จะ ได้ช้าบางคนก็จะได้เร็วนะคะ ทีนี้ พอได้เลข OTP มาแล้วเราก็กรอกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ กดยืนยัน เขาจะเขียนในแถบสีฟ้านะคะ ส่วนที่บอกว่าวงกลมไม่ใช่วงกลมนะคะวงเฉยๆนะคะวันนั้นรีบไปหน่อยนะคะจะพูดคำว่าวงกลมนะไม่พูดไม่ถูกนะคะ วงสีแต่ว่าแถบคนละสีกันนะคะกับที่วงนะคะ ก็ อ่าน คือตาดูไว้ว่ามันตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็อ่านเอาว่า เรากำลังทำอะไรอยู่เราลงทะเบียนรับสิทธิ์เราก็ต้องกดตรงลงทะเบียนรับสิทธิ์มันจะอยู่ในแถบสีเหลือง แต่ที่วงไว้วงเป็นสีแดงนะคะ อันที่สองนั้นสำหรับประชาชนแถบมันจะเป็นสีแดงแต่วงไว้เป็นสีเขียวนะคะอันนี้ขอทำความเข้าใจตรงนี้นะคะ ทีนี้ตอนที่กรอก รายละเอียดนะคะกรอกชื่อ นามสกุลนะคะกรอกให้ถูกนะคะ ในโทรศัพท์นะคะบางทีสระอิแล้วก็มองเห็นเป็นสระอี สระอุแล้วก็มองเห็นเป็นสระอูอย่างเงี้ย ที่สำคัญคือสระเอกับสระแอนะคะใช้ให้ถูก สระเอมันจะอยู่คนละที่กับสระแอ ถ้าเราจะใช้สระเอเราต้องกดตรงสระเอ ถ้าเราจะใช้สระแอก็ต้องกดตรงสระแอนะคะไม่ใช่ว่ากดสระเอสองครั้งให้มันเป็นสระแออย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ คือข้อมูลเนี่ยต้องตรงเป๊ะนะคะ ทีนี้เลขประจำตัวประชาชนก็เหมือนกันนะคะเลขประจำตัวประชาชน คนไทยเราเน่ะจะมีเลขประจำตัวประชาชนที่ยืนยันตัวตนเพียงคนละหนึ่ง นะคะ คนละหนึ่ง มันจะเป็นเลข13หลักเอ้ยขอโทษค่ะ13หลัก นับให้ดีนะคะครบ13หลักไหม แล้วก็เลขตรงไหมนะคะดูเอาบัตรประชาชนมาวางไว้เลยค่ะ แล้วก็ดูให้ครบตรวจดูให้ครบเลยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือรหัสหลังบัตร สำคัญค่ะ รหัสหลังบัตรเราพลิกกลับมาข้างหลัง รหัสหลังบัตรมันจะตัวมันจะไม่ค่อยชัดเจน บางทีนะคะมันจะเป็นมองไม่ค่อยเห็นเพราะฉะนั้นเตรียมแว่นตาไว้ให้ดีนะคะ รหัสหลังบัตร รู้สึกจะมีตัวเลข10ตัว แล้วก็มีภาษาอังกฤษ2ตัว นะคะตรงที่ขีดไม่ต้องค่ะ กรอกเฉพาะตัวภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขลงไปนะคะ ทีนี้ <coughs> พิน คำว่าพินก็คือรหัสประจำตัวเรานะคะอันนี้เราคิดเองนะคะ เราต้องคิดไว้เลยค่ะจดเอาไว้เลย เพื่อที่จะเอาไปมาใช้ในวันที่24วันที่20นี่เขาจะเปิดแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอารหัสที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ เอามาใช้เลยอย่าไปคิดวันนั้นวันนั้นเดี๋ยวลืมนะคะ จดเอาไว้เลยสวอย่างเราเราต้องจดนะคะจดไว้เลย กันลืม แล้วก็เอาตัวเลขที่เราคุ้นๆบางคนอาจจะเอาวันเดือนปีเกิดก็แล้วแต่อันนี้นะคะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราคนอื่นไม่รู้ ไม่ให้คนอื่นรู้อาจจะเป็นลูกหลานรู้ด้วย ให้เขาช่วยจำก็ไม่เป็นไรลูกหลานเราใช่ไหมคะ แต่ที่ดีที่สุดนั่นคือจดไว้ค่ะ จดไว้เนี่ยรหัสเราพินของเรา PIN พินเนี่ยคือรหัสนะคะรหัส6ตัว เตรียมตัวไว้เลยนะคะเตรียมไว้เลย นะคะเพราะว่าพินเนี่ยค่ะ หรือรหัสประจำตัวเนี่ย เราใช้บ่อยค่ะเวลาไปซื้อของแล้วใช้ต้อง2ครั้งบางที นะคะ ใช้ตอนเข้าไป ในเป๋าตัง แล้วพอซื้อเสร็จแล้วเขาให้ใส่อีกอะไรเงี้ยเราก็ใส่เขาให้ใส่เมื่อไหร่เราก็ใส่ได้เมื่อนั้นนะคะนั้นเราต้องจำหรือว่าถือติดตัวไปเลยนะคะเอาติดตัวไปเลยเลขพินหรือรหัสประจำตัวนี่นะคะ ทีนี้ วัน ที่เขาเขียนในนั้น มันเป็นโปรแกรมล็อกนะคะโปรแกรมล็อกไว้ วันนั้นคือวันที่เกิด วันที่เกิด แล้วกดเข้าไปในช่องแล้วก็เอามือเขี่ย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 หาวันที่เรา นะคะ ใครเกิดวันที่10อย่างเงี้ยก็เขี่ยหาเลข10ใครเกิดวันที่2ก็เขี่ยหาเลข2แล้วก็กดลงไป นะคะอันนั้นคือวันที่เดือนก็เหมือนกัน ใครเกิดเดือนไหน ก็จิ้มแล้วเขี่ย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 หานะคะ เดือนอะไรเดือนสิงหาคมอย่างเงี้ยกดลงไปจิ้มลงไป นะคะมันก็จะอยู่นิ่ง นะคะอยู่นิ่ง นะคะ ปีต้องเอาคศนะคะคริสต์ศักราชก็คือคศของภาษาอังกฤษค่ะดูในบัตรประจำตัวประชาชนอยู่ข้างล่างนะคะ ของไทยอยู่ข้างบนใช่ไหมคะวันเดือนปีเกิด ของภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างมันขึ้นต้นว่า19 19อะไรอย่างรุ่นเรานี่ก็อาจจะเป็น1952 1953อะไรอย่างเงี้ยดูในบัตรประจำตัวประชาชนค่ะไม่ต้องไปถามหาที่อื่นไม่ต้องไปดูที่อื่นนะคะ นะคะเดือนปีครบนะคะ ทีนี้รหัสหลังบัตรพลิกกลับมา แล้วก็ดูนะคะแล้วก็กรอกลงไปตามนั้นนะคะให้ครบให้ถูกต้องเป๊ะนะคะ อ้าวทีนี้เขาบอกว่าให้รอ OTP ก็นั่งรอไป นะคะสำหรับตัวเองอะวันนั้นที่ทำนะคะ พอเขาบอกว่าให้รอ OTP ก็ฝากโทรศัพท์ไว้กับลูกแล้วตัวเองก็ไปซื้อกับข้าวกลับมาถึงได้เลข OTP นะคะ ถามคนที่ไปซื้อของหรือแม่ค้าบอกได้หรือยัง OTP ได้หรือยัง OTP ได้ยังถามกันบอกยังเลยรออยู่นี่รออยู่เนี่ยยังไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ก็รอไปรอต่อไปจนกว่าจะได้มา พอได้มาแล้วนะคะเราเอาที่ไหนก็เอาจาก SMS นะคะบางคนมันก็จะเด้งขึ้นมาในหน้านั้นเลยหน้าที่เราทำข้อมูลอยู่นะคะเด้งขึ้นมาให้เราเลยเราก็รีบ จดไว้นะคะรีบจดไว้ นะคะถ้าจดไม่ทันก็เปิดไปดูใน SMS นะคะฝึกดูไว้ว่า SMS มันอยู่ตรงไหนที่เราจะต้องเอานะคะ เสร็จแล้วก็ พอได้ OTP แล้วนะคะ เราก็กรอกเลข OTP ลงไปในช่องที่เขาให้กรอก OTP แล้วก็กดยืนยันค่ะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นจบ นะคะ อันนี้คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่อยากจะ เล่าสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยวนี้ไปเจอเพื่อนก็จะทักทายกันว่า ใช้คนละครึ่งคนละครึ่งหรือเปล่า เขาก็ตอบใช่สิดีเนาะ ดีดีเนี่ยนะคะสนุกดีนะคะ ดียังไงล่ะ ก็มันประหยัดดีไงคะ นะคะ อย่างได้มาวันแรกไปซื้อของใช่ไหมคะไม้ช็อตยุง แล้วก็ไปซื้อไม้แขวนเสื้อตั้งหลายโหล เพราะว่าตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่าวันละ100เขาจะให้วันละ150หมายความว่าเงินเรา150เงินรัฐบาลอีก150นะคะ วันนั้นก็กะซื้อให้มันถึง150เลยก็ไปซื้อพอเขาคิดเงินใช่ไหมคะคิดเงินเสร็จ ไม้ช็อตยุง120ไม้แขวนเสื้อตั้งหลายโหล ก็กะจะให้มันหมด150แล้วก็ของรัฐบาลด้วยอีก150เป็น300เลย เอามารวมกันพอคิดเงินเสร็จแล้วก็ ถือ เดินกลับมาก็คิดว่าดีเหมือนกันนะ ปกติถ้าเราซื้อนี่ ไม้ช็อตยุงตั้ง120แล้วนี่ได้ไม้แขวนเสื้อไปตั้งหลายโหลเนี่ย ก็ยังแค่150บาทก็คิดอย่างนั้นก็สนุกดีนะคะ อีกเรื่องหนึ่งอยากจะคุยรายละเอียดนะคะเรื่องเลขประจำตัวประชาชนนะคะ คนไทยเราเนี่ยจะมีเลขประจำตัวประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนของเรานะคนละ13ตัว13หลัก นะคะนับดูนะคะลองนับดูในบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ทำไมถึงทราบเพราะว่าสมัยสอนหนังสือนะคะจะเป็นคนที่คีย์ข้อมูลนักเรียนเป็นพันเลยนะคะ คีย์ข้อมูล แต่ ตอนมากรอกข้อมูลที่มันไม่มีในข้อมูลนักเรียนก็คือ รหัสหลังบัตรค่ะ อันนี้ ต้องดูเพิ่มเติมรหัสหลังบัตรนะคะ ทีนี้ตอนสมัครไป Bike for Dad ก็สมัครออนไลน์ก็กรอกข้อมูลแบบนี้แหละค่ะนะคะทำบ่อยๆก็ชำนาญค่ะคล่อง นะคะ นี้ เลขประจำตัวประชาชนนะคะตอนที่ทำข้อมูลนักเรียนนะคะ ลูกแฝด คู่แฝดเนี่ยค่ะก็ได้คนละตัวนะคะ ไม่ใช่คู่แฝดแล้วเกิดวันเดียวกันปีเดียวกันพร้อมกันจะได้เลขประจำตัวประชาชนอันเดียวกันไม่ใช่นะคะได้คนละตัวค่ะ นะคะจะสวมรอยอาจจะสวมรอยกันก็อาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งตายเหลืออีกคนหนึ่งแล้วคนหนึ่ง บัตรประจำตัวหายอะไรนี้มันก็คงจะยากเหมือนกันค่ะยุ่งยากเหมือนกันวันนั้นให้ทราบไว้ว่าเลขประจำตัวประชาชนที่เขามีอะไรอะไรก็บอกให้เอาบัตรประจำตัวประชาชนเอาบัตรประจำตัวประชาชนเพราะว่าบัตรประจำตัวประชาชนนั้นเป็น ตัวเลขที่ยืนยันตัวตนของแต่ละคน นะคะเคยไปค้นข้อมูลที่อำเภอนะคะค้นข้อมูลนักเรียน คนชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกัน ก็มีเยอะเลยนะคะ มีเยอะเลยชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกันแต่เลขประจำตัวประชาชนต้องคนละตัวค่ะ นะคะเพราะฉะนั้น ถึงได้บอกว่า ให้กรอกเลขประจำตัวประชาชนให้ถูกเป๊ะเลยนะคะอย่าให้ผิดแม้แต่ตัวเดียวนะคะ ชื่อนามสกุลก็เหมือนกันสระอิสระอีอะไรพวกเนี้ยนะคะ อย่าให้ผิดนะคะให้มันถูกต้องหมดเลยตรวจสอบให้ดีก่อนแล้วค่อยกด นะคะตกลงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอคุยแค่นี้นะคะไว้โอกาสหน้านะคะเมื่อได้คนละครึ่ง รอบเก็บตกแล้วนะคะจะคุยเรื่อง การใช้ ชำนาญค่ะ ใช้ทุกวันเลยอ้าวอีกอย่างหนึ่งนะคะเราไม่จำเป็นต้องไปด้วยตัวเองนะคะให้ลูกให้หลานไปซื้อก็ได้ บอกรหัสลูกหลานไป บอกรหัสไปว่ารหัสนี้นะที่แม่ตั้งไว้น่ะรหัส6ตัวเนี่ย ตัวนี้นะเอาไปซื้อ ลูกหลานก็จะเอาไปตัวเราเองก็ไม่ต้องไปค่ะเดี๋ยวนี้ก็ส่วนมากก็ให้หลานไปซื้อค่ะตัวเองไม่ค่อยได้ไปนานๆไปที นะคะนานๆไปซื้อที มันก็ดีนะดีดีใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ